สวัสดี <laughs> สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับพี่ไบร์ทจะมาเนรมิตผมราพันเซลนะครับ Singing Doll ตัว 17 นิ้วนะครับ ซึ่งโอ้โหบอกเลยว่าผมตอนที่ไปสั่งของมานะ มันเป็นมือสอง ผมมันก็เลยค่อนข้างที่จะมีความฟู ความเย็นนะครับ พี่ก็จะใช้ตัว ลีฟอร์นะครับของซันซิลนะ จริงๆใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ แล้วก็หวีเหล็กนะครับในการเนรมิตขึ้นมา เอาละมาดูกัน กริ๊ง ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ทำสปานะครับ ก็ใช้ลิฟออนแล้วก็หวีอย่างเดียวนะครับ ก็ค่อยๆหวีจากส่วนปลายนะครับ มาก็จะได้ผมที่สวยสวยเก๋นะครับ มีความเงางามนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าต้องใช้ความใจเย็นระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่เป็นไง สวยไหมล่ะ นี่ ถ้าน้องๆคนไหนนะฮะที่ชอบพี่ไบค์นะครับในการเนรมิตตุ๊กตานะครับ จากผมยุ่งๆนะครับ มาให้สวยนะครับ ก็อย่าลืมกด
Subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้ราพันเซลด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า อยากจะให้หวีผมตัวไหน คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe นะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHShop Official TV ด้วยนะครับ